สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะ กับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel จ้า วันนี้แม่หมกก็มีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับบอนสีมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาฟังทางนี้เลยค่ะ ใครปลูกบอนสีเลี้ยงบอนสีนะคะ สีไม่เด่นลายไม่ชัดเหมือนอย่างช้างเผือกใบบัวต้นนี้นะคะ ดูเส้นใบของเขานะคะ แข็งแรงสีสดๆแจ่มๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆว้าว สวยมากใช่ไหมคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ปลูกบอนสี ไม่มีสี สีไม่สดก้านใบไม่แข็งแรงไม่แทงหน่อแทงหลอดนะคะ มาฟังทางนี้เลยค่ะ แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปดูเคล็ดลับดีๆ วันนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปบำรุงระเบิดสี พร้อมบำรุงด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าววันนี้แม่หมกก็ได้มาไม่เยอะนะคะ ได้ประมาณ3ลิตรค่ะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 สร้างการเจริญเติบโตให้แก่บอนสีของเรานะคะ ก้านใบแข็งแรงด้วยสิ่งนี้เลยจ้า ต่อมาค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งลำต้นรากฝอยหาอาหารได้ดี สร้างการเจริญเติบโตให้แก่บอนสีของเรานะคะเพื่อนๆด้วยสิ่งนี้เลยค่ะผงชูรสนะคะเพื่อนๆยี่ห้อไหนก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมาระเบิดสีด้วยสิ่งนี้เลยมะขามเปียก1ก้อนจ้ะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะเพราะว่าเราได้น้ำซาวข้าวมาแค่3ลิตรค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมาละลายมะขามเปียกเลยจ้า ระเบิดสีสีสดใสแจ่มว้าวด้วยสูตรนี้กันเลยนะคะนี่เลยจ้าเราก็จะได้น้ำมะขามเปียกก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้านี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้น้ำมะขามเปียกละลายน้ำแบบนี้เทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะน้ำซาวข้าว3ลิตรนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเพื่อนๆ1ฝาจ้าสูตรนี้นะคะเพื่อนๆแม่หมกแนะนำให้เพื่อนๆใช้ได้เลยอาทิตย์ละ1ครั้งก็ได้ค่ะเพื่อนๆระเบิดสีนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมต1ช้อนชาจ้า คนส่วนผสมของเราทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ ให้ละลายเข้ากัน วันนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆ ไปรดตามโคนลำต้นเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากฉีดพ่นทางใบก็ใช้ได้เช่นกันจ้า รดโคนลำต้นฉีดพ่นทางใดเพื่อนเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำสูตรเข้มข้นแล้วนะคะ
เลยค่ะเพื่อน
ในถังนี้จ้า เราก็ มาลดโคนลำต้นบอนสีด้วยกันนะคะบำรุงระเบิดสีด้วยสูตรนี้เลยค่ะ1แก้วนะจ๊ะ ลดโคนลำต้นไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่ใบโต ก้านใบแข็งแรง สีสันสดใสนะคะ1แก้วจ้า ปีกกินนารีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยสวยมาก แดงสดเลยนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้ลดได้เช่นกันจ้า ช้างเผือกใบบัว ใบใหญ่ใบโต ก้านใบแข็งแรงนะคะ ดูหลอดของเขานะคะ แทงหลอดใหม่ๆขึ้นมาหลอดใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆบำรุงด้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับสูตรนี้เลยนะคะ1แก้วจ้า ระเบิดสีบำรุง เร่งรากเร่งลำต้น ลำต้นแข็งแรงนะคะ ลำต้นแข็งแรงก็จะสร้างการเจริญเติบโตให้แก่บอนสีของเรา แทงหน่อแทงหลอด สีสดใสนะคะ ด้วยสูตรนี้เลยจ้า ค่ะ อีหนองต้นนี้นะคะ ของเรายังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะ แม่หมกก็จะพาเพื่อนๆใช้สูตรนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงสม่ำเสมอนะคะ ไม่ต้องรีบจ้า น้องก็แทงหลอดขึ้นมาใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ พุ่มใหญ่ใบโต ก้านใบแข็งแรงไม่มีใบตกใบเหี่ยวเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะใช้สูตรนี้แก้วนี้บำรุงไปเลยค่ะ1แก้วจ้า ด้านนี้นะคะ กัดสีเต็มใบสีสดๆขาวๆ ค่ะวันนี้นะคะเคล็ดลับดีๆของแม่หมูก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ